ปกติพี่ชวนสาวๆมาบ้านแบบนี้บ่อยไหมจ๊ะ
อืม พูดอะไรอ่ะ นี่จวงคนแรกเลยรู้ไหมเนี่ย แล้ว แล้วจวงชอบผู้ชายแบบไหนอ่ะ
จวงก็ ชอบผู้ชายเก่งๆแบบพี่นี่แหละจ้ะ แล้วก็ ชอบคนที่ พูดตรงๆอ่ะ
ว้าว ชอบพูดตรงๆด้วยนะ จวง งั้นพี่ขอได้ไหมอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยกูพลาดแล้วไง อุ๊ย อย่าบอกนะ ได้เหรอ อืม เอา จวง จวงเป็นอะไรอีกเนี่ย
พี่ได้จวงแล้วอะ พี่จะทิ้งจวงหรือเปล่าจ๊ะ
อืมจวง จวงเชื่อในความรักของพี่ดิ
จวงจะเชื่อพี่ได้ยังไงล่ะ
พี่มีวิธี